ก็สวัสดีนะครับ มาพบกับเชฟชาติทางช่องเชฟชวนชิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการเตรียมงานที่จะไปที่งานเซ็นทรัลเวสเกตนะครับเป็นงานของดีเมืองแคนนะฮะ วันนี้ชาติจะนำเสนออีกหนึ่งเมนูก็คือเป็น มินิเบอร์เกอร์ลาบเป็ดนะฮะเชฟชาติก็จะนำเป็น หมั่นโถนะฮะหมั่นโถสไตล์แบบจีนนะฮะแล้วก็จะไป adapt กับลาบเป็ดทางอีสานบ้านเราจากขอนแก่นนะครับ นี่ฮะเป็นแป้งแบบ นี่นะฮะเป็นแป้งหมั่นโถแต่ว่าเชฟชาติได้ปรับปรุงสูตร นิดนึงนะฮะเป็นการใช้แป้งสูตร ซาลาเปาของเราแต่ว่าเป็นการปรับปรุงสูตรขึ้นมาให้แบบแป้งแน่นขึ้นมาให้ได้ออกรูปแบบเหมือนแป้ง ในแบบของทางยุโรปนะครับความแน่นนิดนึงจะไม่ฟูฟ่องเหมือน ทาง จีนนะฮะโอเคนี่ฮะนึ่งออกมาแล้วจะประมาณนี้นี่นะครับที่ข้าวนึ่งออกมาประมาณนี้ให้เป็นแบบมินิหมั่นโถ FC อยากได้สูตรนี้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกนะอยากได้สูตรนี้ไปลองทำทานดูนะครับ แบบเนื้อจะแบบแน่นๆนิดนึงนะฮะไปทานกับขาหมู แทนข้าวได้นะฮะสูตรนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากลองชิมเมนูนี้ก็ไปเจอได้ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะฮะวันที่เมนูนี้อยู่ที่วันที่ เดี๋ยวนะครับสักครู่ เมนูนี้อยู่วันที่ 11นะฮะวันที่11กรกฎาคมนี้นะฮะช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายโอเคช่วงบ่ายนะฮะเจอกันได้สำหรับเมนู เป็น เชฟชาติตั้งชื่อให้เป็น มินิเบอร์เกอร์ลาบเป็ดนะฮะโอเคฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับช่องเชฟชวนชิมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ